หลังนี้ก็มีอาการครับพี่น้อง ลงไปตรวจสอบเบิ่งก่อนครับ คือบ่ติงอู้ติงแล้วติงแล้วครับติงแล้วติงแล้วมีโตครับมีโตมีโตอยู่มีโตอยู่ ยังบ่ฮู้ว่าปลาหยังครับพี่น้อง ดินแห้งๆจังซี่น่าสิเป็นปลาคอครับพี่น้องปลาคอครับปลาคอเห็นตัวแล้ว เดี๋ยวขึ้นไม่เบิ่งครับ เห็นตัวแล้วปลาช่อนครับพี่น้อง ขึ้นมาได้ลูกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูกอุ้ยหลุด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 อย่าอย่าโอ้ยเดี๋ยว เกือบเห็นบ่ได้เพิ่นพี่น้องหลุด โอ้ยดึงขึ้นมาของงาหลุดครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยเกือบเกือบเกือบบ่ได้ครับเอาแต้มสิบสามมาแล้วเด้อครับพี่น้องแต้มสิบสามมาแล้ว หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับพี่น้อง เอา เบ็ดน้อมลองเน้นๆโอ้เห็นตัวแล้วครับพี่น้องอือดีแล้วดีแล้วปลาคอครับปลาคอน้อยอือขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมาเอาเอาเอา ขึ้นมาขึ้นมาเสร็จเลย แต้มสิบสี่มาแล้วครับพี่น้องสวยสวยครับพอได้เติมกันไปเข่าของคือเก่า คาดว่าแต้มสิบห้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเห็นติ่งเงียบๆอยู่ครับ เห็นป่าอย่างโอ้ปลาเข็งครับพี่น้องเห็นแล้วปลาเข็งครับ โอ้ปลาเข็งไงครับ อืมโอ้ยเหลืองวิหุยครับพี่น้องปลาเข็งไงครับโอ้ แต้มสิบห้ามาเยือนครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับพี่น้องหลังนี้ก็มีอาการโอ้เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วโอ้ น้ำกระจายเลยครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยว <coughs> ขึ้นมาโลกขึ้นมา ขึ้นให้พ่อแม่เฮาเบิ่งตัว ขึ้นมาให้พ่อแม่เฮาเบิ่ง พระเจ้าอยากเบิ่งอยากเห็น โอ้ยขวางอย่างนั้น อือ อือ หลุดแล้วครับเอาขึ้นมาขึ้นมามัน ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา นี่ครับพี่น้อง แต้มสิบหกมาฮอดมาถึงครับพี่น้องพอได้เติมกันไป เก็บเข้าคอกเหมือนเดิม โอ้ยเดี๋ยวมาทางหลังนี่แม่นครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้องอุ้ยคือดึงแห้งเนี่ยพี่น้องดึงอยู่อยู่อยู่มีโตครับแนวนี้มีโตแสดงว่ามีโตครับแนวนี้ คันแนวนี้มีโตครับพี่น้องอุ้ย อุ้ยอุ้ยมีโตอีหลีโตหยังล่ะพี่น้อง โตหยัง มีโต โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีโต มีโตมีโต โอ้ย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 ขึ้นมา ขึ้นมา มีโตบ่แนวนี่มีโตบ่แนวนี่อุ้ย นี่บ่โตเจ้าเจ้ามากินปลาข่อยนี่เบิ่งปลาข่อยต้มน้อยซะมึงเหิงเจ้าจังไดจังมา กินปลาข่อย โอ้ยไปไป โอ้ย โอ้ยพุ่นจะเครียดอะไรครับพี่น้อง ปลาข่อยใหญ่ไหม โอ้ยเฮ็ดจังไดเพิ่นจังสิมากินปลา โอ้ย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  เอา ปลดใส่ขวางคือเก่าครับพี่น้อง แต้มสิบเจ็ดมาแล้วครับพี่น้องเกือบบ่ได้กินครับเกือบบ่ได้กินเกือบพี่น้องเพิ่นเอาไปกินก่อนหูตาเสือครับว่าหั่นโอ้ย ผมเห็นดึงเบ็ดยืดยืดผมก็ว่าแม่นปลาคอใหญ่ผม โอ้ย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 พี่น้องเอ้ยจนสั่นครับ โอ้ยเอาเอาได้ปลาอยู่ครับได้ปลาอยู่ เพิ่นบ่มีลมหายใจแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินได้คือเก่าครับพี่น้องเอาใส่ขวางคือเก่าครับแต้มสิบเจ็ดมาแล้วจ้า หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เงือกแล้วครับ มันเป็นเงือกเงือกงักงักแล้วครับเป็นเงือกเงือกงักงักแล้วครับพี่น้องโอ้ปลาควาครับพี่น้องปลาควาตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่โอ้อยู่ลูกอยู่อยู่ลูกอยู่อยู่ลูกอยู่ มาเมื่อบ้านเมื่อซองน้ำพอ อยู่ลูกอยู่โอ้ย เอา แต้มสิบแปดมาแล้วจ้าพี่น้องปลดใส่ข้องเหมือนเดิม หลังนี้ก็เป็นทรงคือคือเลยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นลักษณะเบ็ดโน้มลงไปนิดๆครับแต่ว่าบ่ติ่งบ่หยังครับ มีการดึงเบ็ดเข้าไปในป่าเขาครับพี่น้อง เป็นจังไหนคือบ่ติ่งบ่ นี่ มันมีโตอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยสิติ่งจังไหนบนเพิ่นดินจนเหงาแล้วบ่ครับนี่ โอ้โห ตัวงามครับพี่น้องตัวงามตัวงามตัวงามเลยครับตัวงามเลยโอ้ยแต้มสิบเก้าก็เข้ามาถึง พี่น้องหมานหมานครับหมานหมาน ปลดใส่ข้องเหมือนเดิม หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นตึงติ่งยัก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 เข้าไปอยู่ครับพี่น้อง อืมคือว่าติ่งเลยเดี๋ยวมาหันก็ติ่งอยู่โอ้ มีโตอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ขวางป้าเขาครับ เดี๋ยวปลดออกให้พี่น้องเบิ่งครับ <coughs> นี่ครับตัวเพิ่น นี่ครับนี่ครับ นี่ครับตัวเพิ่น นี่นี่นี่โอ้ยน้ำกระจาย มาเลยมาเลย มาให้พี่น้องได้ชม นี่ครับพี่น้องแต้มยี่สิบมาแล้วครับผม ปลดเข่าควางคือเก่า เบ็ดหลังนี้ก็ทำงานอีกแล้วครับพี่น้องคาดว่า เพราะว่าลักษณะเบ็ดโน้มลงไปคักเลยครับเพียงตั้งแต่ว่า สิมีโตบ่เท่านั้นแหละครับพี่น้อง เอากว่าเขาติงงิกๆเลยครับพี่น้อง กว่าเขาติงงิกๆอยู่ครับพี่น้อง ติดตามน้ำกันครับว่าสิมีโตบ่น่าสิมีแหละครับคันลักษณะนี้ อย่าหลุดเด้อโลกปลาอย่างนี้ โอ้ปลาควาครับเห็นแล้วครับปลาควา เห็นตัวแล้วครับปลาควาเอาขึ้นมาเลย อุ้ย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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นแห้งอย่าดิ้นแห้งอืม แต้มยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับพี่น้องปลดใส่ข้องเหมือนเดิม เอามานมานครับพี่น้อง มีอาการครับพี่น้องหลังนี้ เห็นตัวปลาเลยครับเพราะอาการหลายดอกแห้ง เลี้ยวเห็นตัวปลาแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องปลาควา สีดินจนเมื่อยเลยเหรอครับนี่จนว่าเหงาเลยเหรอครับนี่เบิ่งทรงอยู่ซื่อๆอยู่ครับยังว่าท่านนั้น เสียชีวิตครับนี่เบิ่งเดี๋ยวขึ้นไหมพี่น้องเบิ่งครับ <coughs> นี่ครับแต้มยี่สิบสองก็มาถึงครับพี่น้องพอได้เติมกันไปครับผมใส่ข้องเหมือนเดิม หลังนี้ก็มีอาการแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอาการจะกี่จังใด เป็นเบ็ดโน้มลงไป แต่ว่าบ่ติ่งครับพี่น้อง สิมีโตหรือไม่ ทักทายเบิ่งกันนะอุ้ยมีโตอยู่ครับโอ้เห็นโตแล้วครับพี่น้อง ปลาแข็งครับปลาแข็งปลาแข็งปลาแข็งใหญ่ปลาแข็งใหญ่ ปลาแข็งใหญ่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นขึ้นมาโชว์โตให้พี่น้องของเบิ่งกันหน่อย นี่ครับพี่น้องโอ้ยปลาแข็งใหญ่ครับปลาแข็งใหญ่ ใส่สวยใส่งามเลยครับพี่น้องแต้มยี่สิบสามมาแล้วครับพี่น้อง ไล่กันมาเลยมานมานครับพี่น้องปลดใส่ของคือเก่า มาหอดเบ็ดหลังนี้มีอาการอย่างรุนแรงครับพี่น้อง ดึงคันเบ็ด เกือบจมลงไปในน้ำครับพี่น้อง โอ้ถ้ามีตัวก็แสดงว่าโตสีงามอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ดินบ่ติงครับ บ่ดินบ่ติงบ่มีหยังเกิดขึ้นหรือแม่นหลุดแล้วก็บ่จักครับพี่น้อง เดี๋ยวสาวลงน้ำ เบ็ดก่อนครับพี่น้อง โอ้ยเห็นแล้วครับพุ่น ขาวๆพุ่นครับโอ้ มันบ่มีลมหายใจหรอครับก็เฉพาะเพิ่นบ่ดินบ่ดันล่ะแม่ ยังกว่าเข้าตัวนี้ อืม นี่ครับพี่น้องโอ้ก็เฉพาะเพิ่นบ่ติ่งล่ะแม่ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไม่เบิ่งครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องอ้าวใสสวยครับใสสวย แต้มที่ยี่สิบสี่ก็มาถึงมาฮอดแล้ว กลับบ้านกลับซ่องคือเก่าครับพี่น้อง เบ็ดหลังนี่มีอาการอีกแล้วครับพี่น้อง มีอาการบ่ดี อาการแปลกๆบ่อยู่ลักษณะเก่าครับ แต่ว่าสิมีโตหรือเปล่าเฮ้ยติงแล้วครับติงแล้วเอามีโตครับมีโตครับขันนิกนึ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 กงักงักจังที ขันงึกงึกงักงักจังทีเหรอแม่นโลดครับพี่น้อง ขันงึกงึกงักงักแนวนี่มีโตครับมีโตแท้แต่ว่าสิโตใหญ่หรือโตน้อยหรือ ซ้ำในเดี๋ยวผมเอามาให้เบิ้งครับ อยู่ใส่ละอยู่ใส่ละ ว่ามีโตนะ อืม ห่วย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  อืม โอ้ยหุ่นเพิ่นหม่นอยู่ใต้หญ้าหุ่นครับใต้หากผัก บุ้งหุ่นครับพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วโชว์ตัวหน่อยใสสวยมากครับผม อ้าวใสสวยมากครับ แต้มยี่สิบห้าก็มาถึงแล้วครับผมปลดใส่ข้องเมื่อบ้านคือเก่า หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับพี่น้องหลังนี้ก็มีอาการครับ มาลุ้นน้ำกันเอามีโตครับแบบนี้มีโต มีตัวครับมีตัวแบบนี้ ตัวอยู่ใส่แล้วครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาเห็นตัวแล้วครับนี่ครับตัวเพิ่น นี่ครับนี่ครับอืมใสสวยครับใสสวย หากลับบ้านกลับซองน้ำขึ้นมาโลดขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อืมใส่สวยครับใส่สวยพี่น้อง แต้มที่ยี่สิบหกครับผมปลดใส่ข้องเหมือนเดิมหมานหมานครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับการใส่เบ็ดเหยื่อแมงสะดิ้งของหนุ่มอีสานในคืนนี้ก็เป็นที่อันที่เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง สรุปยอดก็คือได้ปลายี่สิบหกตัวครับพี่น้องรวมเบิดทั้งปลาควาปลาเข่งนั่นแหละครับพี่น้องเอาก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันไปครับพี่น้องก็ถือว่าหมานคักเลยพุ่นละครับนี่ถือว่าหมานเลยครับหมานคักขนาดพุ่นละครับนี่โอ้เงียแมงสะดิ้งทำงานครับพี่น้องโอ้คักคักคักครับพี่น้อง จังไดหนุ่มอีสานหากินหมานกะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง จังไดกะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม